ปีแล้ว เขาส่งมา3 ปีแล้วนะคะ วันนี้ก็มาที่ สวนอินทผลัม ที่อำเภอขึ้นอำเภอ
อำเภอปราสาทค่ะ
ปราสาทค่ะ บ้านโคกลาวเนาะ ทีนี้ก็มาดูสวนเขาจากเพื่อนที่แนะนำเพื่อนครูพลอยอยู่บ้านบักจรังเขามาให้มาดู ก็เลยมาดู
อ๋อ
อินทผลัมนี่สุดยอดมากเลยค่ะ เป็นพวงยาวใหญ่มาก3 ปีก็ได้ผลเลย เขาเก็บตอนนี้เขาปลูกได้5 ปีแล้วเขาเก็บผลได้3 ปีแล้ว มีทั้งหมดกี่ต้นคะ
900 กว่าต้น
900 กว่าต้นกี่ไร่คะ
16 ไร่
ทั้งหมด16 ไร่ค่ะ900สุดยอดเลยค่ะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ค่ะสวนอินทผลัม มีทั้งหมด100 กว่าต้นแล้วก็16 ไร่นะคะ